เอาไว้แรปเตอร์มึงเสร็จกูเอาโซโล่ ให้ดีนะ พักเลย เอา
ออกแล้ว
ออกแล้ว <laughs>
โอ้โห
โอ
ลมยัง้ไม่ถึง9 บาร์เลยครับ7 บาร์
ลม7 บาร์ก็กระเด้งขึ้นมาแล้วโอ้โหหัวจะจิ๊บจิ๊บเป็นไงจะได้
จิ๊บจิ๊บ ของแท้
ของแท้ <laughs> นี่เอาหัวต่อไปเอาลงมาเอาไอ้ดิเอ้ยไอ้โชค
โอ้ยพี่เป็นลมมัน
ปิดลมเลย ปิดลมยังเอาเชิญยกลงมา ออกแล้วนะครับตอนนี้แรปเตอร์ออกมาหนึ่งหัว อันนี้ มา
มาแป๊บเดียวเองไปแล้ว
เอาลงมาเลยเอาลงมาให้พ้นรถเลยอันตรายมันยังมีลมค้างอยู่โอเคเดี๋ยวมาดู หน่อย เอามาดูก่อน
ผมคลายลมนะผมคลายลมนะ
เปิดค่อยปล่อย หัวฉีดมันน้ำมันลงไปสนิมแม่งแดกประมาณนี้ น้ำมันลงไปประมาณนี้เลยก็คือ เราเอามันไม่ออกหรอกนอกจากกระตุกอย่างเดียวนะครับอันนี้เราก็ใช้ ของเล็กเวิร์กนะครับเล็กเวิร์กกำลังแรงม้านี่พันกว่าม้านะครับ <laughs> แต่พันกว่าม้าไม่เท่าไหร่แม่งพันแรงพันโม
พลุงพลัง
ตัวนี้ ตัวจับนี่เดี๋ยวผมจะกำลังทำอยู่นะครับ กำลังทำอยู่โอเค เดี๋ยวเราก็ จะทำขายต่อนะครับอันนี้เราขายเครื่องมือใช่ป่ะ โอเคแน่นอนแรปเตอร์ออกแล้วหนึ่งหัวเอาจัดการอีกสาม แม่งออกแบบวุกควยมาแบบนี้ไอ้พวกวิศวกรวุกควย แม่งดูเลยไอ้เหี้ยพื้นที่ที่ทำงานแม่งมีออกแล้วหนึ่งหัว ประมาณนี้ครับยังเหลืออีกสามอย่าเพิ่งดีใจ
อ้าว
อย่าเพิ่งดีใจไปยังเหลืออีกสาม โอเคประมาณนี้แต่ไอ้คันนี้5 สูบนี่ออกมาแล้วนะขอมาเช็ควาล์วด้วยนะครับว่าวาล์วมีปัญหาอะไรหรือเปล่า โอเค